น่ารักมากๆ อยาก spoil ค่ะ งานโซโล่ของเธอนะคะ จนเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่ วันนี้นะคะ 5 มกราคมค่ะ ช่วงราวๆประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ก็เป็นไปตามนัดค่ะ ที่สี่สาวแบล็คพิงค์นะคะ พวกเธอจะมาร่วมงานแฟนไซน์ซึ่งก็จัดขึ้นในแบบออนไลน์ค่ะ หลังจากที่นะคะมีการปล่อย DVD Season Greeting ออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีผู้โชคดีค่ะ ที่ได้เพียงไม่กี่ท่านนะคะ ที่จะได้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ มาออนไลน์กับพวกเธอค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเริ่มมีคลิปปล่อยออกมาแล้วนะคะ แอดก็ขอแปลบางช่วงบางตอนแล้วเลยแล้วกันนะคะ ซึ่งจีซูกับเจนนี่ค่ะ ก็ดูในลุคสดใสนะคะ น่าดูเลยค่ะ ดูแล้วเหมือนกับนอนมาแบบเต็มอิ่มนะคะ หลังจากที่หยุดยาวกันไปหลายวันค่ะ ด้านลิซ่าเองนะคะ เธอก็มาในลุคแบบสบายๆค่ะ ใส่แจ็คเก็ตนะคะ สีเขียวนะคะ คล้ายๆกับเสื้อวอร์มเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็ส่งตรงมาจากแบรนด์ของทางซิลีนนะคะ สนนราคาก็แพงระยับเลยค่ะ อยู่ที่ 2,850 US ดอลลาร์นะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ 85,500 บาทค่ะ โห ลุคสบายๆนะคะ แต่ว่าราคานั้นไม่เบาเลยนะคะ ส่วนเมื่อมีคนถามลิซ่านะคะ ถึงโซโล่ของเธอค่ะ ว่ามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ลิซ่าก็บอกว่าช่วยรออีกนิดหนึ่งนะคะ ส่วนด้านโรเซ่ค่ะ เธอดูตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ โรเซ่นี่ต้องบอกว่าเธอมาในลุคนะคะ เสื้อสีดำนะคะ ปาดไหล่แบบนี้นะคะ ดูแล้วก็ออร่าพุ่งมากๆค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ แล้วก็บลิงก็เลยถามเธอนะคะ ถึงเรื่องของโซโล่ของเธอด้วยเหมือนกันนะคะ โดยใจจริงเนี่ยเธอก็คงอยากจะ spoil มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะนะไม่กล้าหรือว่าก็ต้องยั้งๆเอาไว้นะคะ โดยบลิงนะคะก็ถามค่ะว่าคุณคิดว่าส่วนไหนนะคะสำคัญที่สุดในโซโล่ครั้งนี้ โรเซ่ค่ะก็บอกว่าให้ตั้งใจดูนะคะที่เนื้อเพลงค่ะ ถึงมันจะค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่ามันดีค่ะ เหมือนกับว่าเธอนะคะจะเป็นคนเขียนเนื้อเพลงเพลงนี้ด้วยนะคะ หรือก็มีส่วนในการแต่งเพลงเพลงนี้ด้วยแหละ ดูเธอตื่นเต้นมากเลยนะคะ กับการรอคอยตั้ง 2 ปีนะคะ กว่าจะได้โซโล่แน่นอนค่ะว่ามันต้องออกมาดีอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีบลิงค์ชาวไทยค่ะ สอนเธอนะคะ พูดภาษาไทยด้วยนะ แล้วก็โรเซ่ค่ะก็เลยหัดพูดนะคะคำว่าพี่รักหนูนะคะ แต่ตอนพูดนี่สิคะ มีการหันไปดูน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะ จากงานแฟนไซน์นะ แอดเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ สาวๆก็นะมาในลุคที่สดใสมากๆเลยค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า